ใช่ไปครับเพื่อนๆนี่ละ ฝีมือ โอ้ นะครับ คุณสายบัวก็ได้หอยเต็มถุง โอ้ย อู้ มึงดูผลนะ นี่แต่หอย มึงดูมาแย่งเบิ่ง มาแย่งเบิ่งมึงดูมึงดู คุณนะ คุณนะ หน่วยหอยคุณนะ คุณนะ คุณนะ เดี๋ยวลองที่ถุงแยงใส่เบิ่งเนาะ
เทใส่เฮ็ดหยัง
สิบ่หล่นบ่
มีบอลลุ่นบอลลุ่น ว่าจะได้เต็มสอบป่ะ
อืม
ขั้นได้ขึ้นมากก่อนบ่ไหว ไว้ลงน้ำโดนแล้วเนาะโอ้
มาก็บ่บอกเราเดะ งึดหลาย
บ่ได้ลงน้ำโดนละเป็นปีละ ขั้นเลย
โอ้ยไปเอาบัวอยู่ เอาบัวไปปลูกอยู่
เออเนาะ สองเดือนมือบ้านนี่ก็ลงอยู่เด้เต็มถุงพอดีครับเพื่อนๆอ่าเป้าหมายเฮาเราบรรลุไปด้วยด้วยดี สุดยอดใช้เวลาสามชั่วโมงหมดนะ นี่เต็มถุงอ่ะ
แม่นบ่สามชั่วโมง
หลายกว่านั้นบ่
เออ
ตั้งแต่พ่อได้ว่าบ่ได้เบิ่งเวลาเท่านี้นะ
เออ
เดี๋ยวนี้สิประมาณอยู่ อั่น
โอเคครับส่วนหนึ่งเขาเสียวไปขายนะเพราะว่าเขาเป็นผู้ใส่ขายหอยเฮ้ยผู้ไข่ผู้ใส่ขายหอยแหละถึงแล้วเฮ้ยว่าไม่มีเขาบ่มีหอยเลย
สิบเจ็ดนาฬิกามั้ง ขายถุงละครึ่งโลก็พอละมั้ง
ใช่ไม่ยิ่งแต่เป็นไม่ยิ่งขายหอยอยู่แต่ว่าเขาเป็นผู้ใส่เขาบ่มีหอยเลยเว้ย เออตามนั้นเลยครับครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย